Audio Jungle.
นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นางจิรรัตน์มีงามผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกและนายบรรทุนอิ่มสุขศรีวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำและเทศกาลอาหารอร่อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ บริเวณหน้าหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำหรือพิธีอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ลงสรงน้ำถือเป็นประเพณีที่แปลกและมีเพียงอยู่แห่งเดียวในโลกที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนานกว่า สี่ร้อย ปีโดยกำหนดจัดขึ้นในช่วงเทศกาลสารทไทยของทุกปีซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมรวม หก วัน หก คืนโดยวันที่ เจ็ด ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาจะมีนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวนกว่า สองพันห้าร้อย คนรำถวายหน้าพระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่ณพุทธอุทยานเพชรปุระและวันที่ แปด ตุลาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จะทำพิธีอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาจากวัดไตรภูมิประดิษฐานบนราชรถบุษบกที่ตกแต่งประดับประดาด้วยโคมไฟอย่างสวยงามแห่ไปตามถนนสายต่างๆรอบเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์พร้อมกับขบวนแห่ตามโบราณประเพณีเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะบูชาและจะอัญเชิญกลับมาประดิษฐานไว้ณมณฑลพิธีวัดไตรภูมิเพื่อจัดงานพิธีเฉลิมฉลองส่วนเช้าวันที่ เก้า ตุลาคมซึ่งตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ซึ่งเป็นวันสารทไทยและเป็นวันสำคัญของงานนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จะทำพิธีอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาประดิษฐานบนเรือบุษบกออกแห่ทางน้ำในแม่น้ำป่าสักบริเวณท่าน้ำหน้าวัดไตรภูมิเพื่อเดินทางไปประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำที่ท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารซึ่งเป็นบริเวณที่ตามตำนานได้เล่าสืบทอดกันมาว่ามีชาวบ้านที่ไปทอดแหหาปลาพบพระพุทธมหาธรรมราชากำลังดำผุดดำว่ายอยู่จึงอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิจนถึงปัจจุบันส่วนการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำผู้ราชการจังหวัดซึ่งมีเทียบเท่ากับพ่อเมืองในสมัยโบราณจะเป็นผู้อุ้มพระพุทธมหาธรรมราชาลงดำน้ำพร้อมกับเสนาบดีทั้งสี่คือฝ่ายเวียงฝ่ายวังฝ่ายคลังและฝ่ายนาโดยมีพระสงฆ์เก้ารูปสวดชัยมงคลคาถา ในการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำจะหันหน้าไปทางทิศเหนือสามครั้งและทิศใต้สามครั้งเพื่อขออำนาจบารมีให้พระพุทธมหาธรรมราชาช่วยดลบันดาลให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขฝนตกต้องตามฤดูกาลและหลังจากการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำเสร็จจะมีการโยนเครื่องเซ่นถวายซึ่งเป็นข้าวต้มมัดกายศาสตร์และข้าวตอกดอกไม้ให้กับประชาชนที่มาร่วมในพิธีแย่งชิงกันเพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนช่วงบ่ายจะมีการประกวดเรือพายสวยงามและการแข่งขันเรือพายทวนน้ำและในช่วงกลางคืนจัดให้มีเทศกาลอาหารอร่อยจากอำเภอต่างๆและการแสดงแสงสีเสียงหรือ Light and Sound ตามตำนานประวัติความเป็นมาของพระพุทธมหาธรรมราชาพร้อมทั้งมหรสพสมโภชอีกมากมาย
การจัดงานอุ้มพระดำน้ำเดิมทีเราจัดห้าวัน
ครับ
ห้าคืน
ครับ
ปีนี้เราจัดหกวันหกคืน หกวันแรกก็เพิ่มเติมก็คือการลำถวาย ซึ่งไม่เคยมีจัดในเพชรบูรณ์มาก่อน
ครับ
แล้วลำถวายครั้งนี้ถือว่าทุกคนลำถวายพระพุทธมหาธรรมราชา มีพี่น้อง ประชาชนที่ร่วมลงทะเบียนแล้ว สองพัน กว่าคน ที่ลงทะเบียนผ่านระบบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
นะครับ ที่มีความประสงค์ที่จะลำถวายนะครับ นั่นคือสิ่งที่แปลกใหม่นะครับ แล้วก็ที่ติดอยู่เข็มกัด หน้าอกติดท่านผู้ว่าติดท่านพี่ติ๋วติดทุกคนอยู่
ครับ
ก็เป็นเข็มกัดที่ระลึกสำหรับแจกให้กับผู้ที่ลำถวาย นะครับ สองพัน กว่าคนได้รับหมด
ครับ
ใครลำได้รับหมดนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ มอบให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ขบวนแห่ทางบก ขบวนแห่ทางบกปกติแล้วเราจะออกจากวัดไตรภูมิแล้วก็วนซ้าย เข้าตลาดเข้าตัวเมือง แต่ปีนี้เราเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ออกจากวัดไตรภูมิวนขวาครับ วนขวาผ่านโรงเรียนเทศบาลหนึ่งผ่านตรงนี้ หน้าหอโบราณคดีเพชรบุญชาชัยเป็นจุดเปิดงาน นะครับ ปีนี้ได้รับเกียรติจากท่านพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ ท่าน รองหัวหน้า คณะรักษาความสงบแห่งชาติมาเป็นประธานให้นะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจเพราะเนื่องจากความพร้อมของถนนแสงไฟต่างๆที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้าถนนสว่างไสวมากนะครับ ถนนรอบตัวเมืองขบวนแห่ทั้งหมดจะสว่างไสวหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขบวนแห่ ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ยิ่งใหญ่มากเลย แล้วก็มีการนำเสนอที่ครบ สิบเอ็ด อำเภอ โดยท่านนายอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอเป็นผู้รับผิดชอบ ท่านผู้ว่าได้มอบหมายให้นายอำเภอนำของดีที่มีอยู่อำเภอเนี่ยเอามาโชว์ให้หมด
ครับ
ปีนี้มีอะไรดีเอามาโชว์เอามาแข่งกัน อำเภอแต่ละอำเภอก็จัดเต็มมานะครับ ทุกอำเภอเลย นั่นคือขบวนแห่ทางบกที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราได้เชิญน้องๆลูกหลานของเราที่ไปทำผลงานที่มีชื่อเสียง ของเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้องแก้ม นะครับ อดีตนางสาวนครบาลของเรานะครับน้องมะลิ ซึ่งเป็นโมเดิร์น นะครับแล้วก็ล่าสุดน้องเกรซวรินทร์ดาราช่องสามก็ตอบรับที่จะมาร่วมขบวนงานอุ้มพระดำน้ำของเราในวันที่แปดตุลาคม
ครับ โอ้ ตื่นตาแน่นอน
แน่นอนครับ
ครับ
ไม่เคยมีรวมดารารวมหนุ่มหล่อสาวสวยมาร่วมงานเราได้ขนาดนี้
ที่เป็นลูกเมืองมะขามหวานด้วยกัน
นะครับ เป็นลูกหลานของคนเพชรบูรณ์ครับ
ครับ
น้องมาลีเอ๋ยน้องแก้มเอ๋ยน้องเกรซเอ๋ยคนเพชรบูรณ์ทั้งหมดนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เราสามารถดึงคนเก่งคนหนุ่มคนสาวมาร่วมงานของเราได้แล้วก็ธีมของเราก็คือชวนคนเพชรบูรณ์กลับบ้าน
ครับ
ชวนคนเพชรบูรณ์กลับบ้านมาร่วมงานอุ้มพระดำน้ำ
อืม ครับ
นะครับนั่นคือ ธีมของเราน้องๆทั้งสามคนก็จะทำวิดีโอคลิปชวนคนชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำนะครับ
ครับ
ในขบวนแห่อุ้มพระดำน้ำปีนี้นะครับได้มี นอกจากขบวนองค์พระขบวนเจ้าเมืองนะครับขบวน กองยาวหัวโตซึ่งเป็นขบวนที่เฉลิมฉลองรางวัลกินนารีหรือ Thailand Tourism Award ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์เราได้ นะครับมีอยู่สามแห่งก็คืองานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจุนไหมไทยนะครับ แล้วก็สีเทพ ซึ่งเป็นสามรางวัลอันทรงเกียรติของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เราได้เป็นครั้งแรก
ได้พร้อมกันด้วย
ได้พร้อมกันด้วยนะครับส่งเข้าประกวดได้พร้อมกันแล้วงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำเนี่ยติด
ครับ
หนึ่งในการส่งเข้าประกวด
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติก็จะมีการฉลองรางวัลกินรีนี้ด้วยในขบวนแห่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะที่สุดก็คือขบวนแห่อุ้มพระดำน้ำของเราเนี่ย ขาดไม่ได้ก็คือขบวนเทิดพระเกียรติเทิดไทยองค์ราชัน
ครับ
นะครับเราถือว่าเราเป็นคนไทยเราเป็นคนที่มีความจงรักภักดีเพราะฉะนั้นขบวนของอุ้มพระดำน้ำก็ต้องมีขบวนเทิดไทยองค์ราชันด้วย
ครับ
นะครับก็จะอยู่ในนั้น แล้วก็จะมีสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ก็คือ ทางคุณโกวิท คุณเศรษฐโสพลเนี่ยซึ่งเป็นกรมการฝ่ายคลังซึ่งท่านผู้ว่าบอกคนนี้
ครับ
รวยมากเนี่ย
เจ้าสัว
ก็เจ้าสัว
ครับ
คุณโกวิทก็ มีเพื่อนพรรคพวก ผมจะเอาช้างมาร่วมขบวน
โอ้
นะ อยากให้งานมันยิ่งใหญ่ อยากให้งานมันใหญ่เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่ คุณโกวิทก็ติดต่อเองอนุมัติงบประมาณเองอะไรทุกอย่างเพียงแต่ว่านายกจัดลงให้หน่อย
อืม อืมอืม
ถ้าท่านเห็นข้างหลังเนี่ย
เป็น จะเข้าร่วมขบวนแห่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
นั่นสิ่งที่ เราเพิ่งรู้กันและตัดสินใจกันเมื่อวานนี้
ครับ
นะครับนี่คือเราจะจัดให้เห็นเลยว่างานประเพณีอุ้มพระดำน้ำเราใหญ่ขนาดไหน
ครับ
ส่วนเรื่องการถ่ายทอดสดเรื่องอะไรผมไม่พูดเดี๋ยวให้พี่ติ๋วพูด
ครับ
นะครับแต่เรื่องของการจัดงานขบวนแห่เรื่องของพิธีการต่างๆเนี่ยเราทำได้อย่างเต็มที่นะครับ การแข่งขันพายเรือทวนน้ำ ก็เป็นตำนานหนึ่งของเมืองเพชรบูรณ์
ครับ
เป็นตำนานที่คู่กับการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำมาโดยตลอด ปีนี้ก็ได้รับ ข่าวว่าให้จัดการแข่งขันพายเรือทวนน้ำชิงถ้วยรางวัลรัฐมนตรี ของกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
นะครับท่านรัฐมนตรีก็ให้การสนับสนุนการจัดงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำซึ่งก็ถือว่า พี่น้องชาวเรือเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย มีความตั้งใจมีความ มีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากสิ่งที่อันใหม่อีกก็คือ
ครับ
หัวโขนเรือที่ท่านผู้ว่าได้เกริ่นนำไปสักครู่นะครับหัวโขนเรือเนี่ยเป็นหัวโขนใหม่ที่ใช้ในปีนี้ปีแรก
ครับผม ออกแบบใหม่เลย
ออกแบบใหม่ทำใหม่
ครับ
ชื่อว่าที่เห็นอยู่นี่นะครับ ชื่อว่ากุญชรวาลีเป็นสัตว์ในตำนานสัตว์หิมพานต์ นะครับ
อืม
หัวเป็นช้างคอเป็นม้าปีกเป็นนกหางเป็นปลา
ครับ อืม
เป็นสัตว์ที่ตำนาน หิมพานต์สัตว์ป่าหิมพานต์แล้วก็ชอบน้ำ
เป็นเป็นสัตว์สี่ชนิดมารวมอยู่ใน
ใช่ครับใช่ครับก็ถือเป็นหัวโขนเรืออันใหม่ที่จะใช้กับท่านผู้ว่าคนใหม่ของเรา
ครับ ท่านเป็นปฐมฤกษ์เลยนะครับท่าน
ใช่ครับ เดิมทีเราจะเตรียมไว้เมื่อปีที่แล้วท่านผู้ว่าพิบูลนะครับแต่ก็ด้วยด้วยเรื่องของเทคนิคเรื่องต่าง
ครับ ครับ
ไม่ทันมาปีนี้ได้ผู้ว่าท่านมาใหม่
ครับ
ก็ใช้หัวโขนเรือใหม่เลย
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของการจัดงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือการแสดงแสงเสียงนะครับการแสดงเสียงเนี่ย ปีนี้ก็จะมีความแปลกใหม่โดยทีมงานที่จะมาช่วยเทศบาลเมืองและช่วยจังหวัดเนี่ยเป็นทีมงานวาไรตี้แดนซ์ซึ่งเป็นคนเพชรบูรณ์แต่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
โอ้โห
เป็นคนที่ ดูการจัดการแสดงของเบิร์ดธงชัยจินตลาเรื่องต่างๆเนี่ยเขาจัดมาหมด
ครับ
แม้กระทั่งผลงานต่างประเทศเนี่ยเขาจัดมาหมด เขาเป็น organize ที่คนเพชรบูรณ์ มางานนี้มาทำเพื่อเพชรบูรณ์โดยเฉพาะมีรูปแบบการนำเสนออุ้มพระดำน้ำที่แปลกใหม่ อยากให้ไปชมอยากให้ไปดูว่าเขาเสนออะไรบ้าง
อืม ครับ
แค่เทคนิคลูกเล่นการเปิดตัวเนี่ยผมฟังเออเราไม่เราไม่เคยทำอย่างเงี้ย
ครับ
ยี่สิบปีเราไม่เคยทำเราทำแบบเดิมๆเขาบอกว่าทำไมไม่ทำแบบนี้เขาจะทำแบบนี้แบบนี้
ครับ
แค่เปิดตัวเราก็ยังโอ้ยอมรับท่านอาจารย์สุชินน่ะซึ่งก็ทำอุ้มพระดำน้ำตั้งแต่ปี
ครับ
สี่สิบ
ใช่
ทำ Light and Sound มาตลอดก็ยังบอกเออเราทำไมไม่ทำแบบนี้
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราได้ดึงจากคนที่มีประสบการณ์จากกรุงเทพมหานคร และที่ภูมิใจคือเป็นคนเพชรบูรณ์เป็นคนนาเฉลียง
อืม ครับ
แต่มีความสามารถอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
นี่ก็เป็นการกลับมาแทนคุณบ้านเกิดอีกด้านหนึ่ง
ใช่เขาเขาอยากมาทำเพื่อพระพุทธมหาธรรมราชา
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วบอกว่าปีนี้จะมีอะไรที่แตกต่างจากปีก่อนๆเยอะมากนะครับสิ่งที่เรา
ครับ
กังวลผมก็กังวลนะครับแถลงข่าวเนี่ยผมจะมีคนไหมจะมี ความราบรื่นไหม
ครับ
นะครับเมื่อวานก็มายืนอยู่ตรงนี้ครับก็ยังกังวลว่าจะมีคนมาไหมอะไรต่างๆก็ปรากฏว่าวันนี้เราตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงการจัดงานต่างๆนะครับอย่างน้อยพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้เขาจะรู้ว่าปีนี้อุ้มพระดำน้ำเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าวันที่ แปดขบวนแห่พระรอบเมืองเนี่ยประชาชนจะเต็มถนนที่เราเคลื่อนขบวนพระไปผ่าน
อืม ครับ
นะครับก็วันที่แปดจะมีการถ่ายทอดสด นะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับ
ช่วงที่พิธีขบวนแห่และพิธีเปิด
ขบวนแห่ด้วยพิธีเปิดหกโมงครึ่งเนี่ย
ครับ
ท่านผู้ว่ากล่าวรายงานท่านประธาน
ครับ
พอ on air ปุ๊บนี่กล่าวรายงานเลย
ครับ
นะครับพอเสร็จปุ๊บขบวนเคลื่อนเลยนะครับ
อื
ทุกอย่างเนี่ยปีนี้ผมอยากให้ท่านติดตาม
ม ครับ
นะครับก็ขออนุญาตเกริ่นนำเท่านี้นะครับแล้วก็
ครับผมขอขออีกนิดฮะท่านนายกฮะจุดที่นักท่องเที่ยวจะได้ชมขบวนแห่อย่างอลังการเนี่ยยังคงกำหนดเส้นทางสายเดิมหรือยังไงเปลี่ยนแปลงหรือไม่
อ๋อครับ เส้นเส้นหลักก็คือบริเวณหน้าหอโบราณคดีเพชรบุรีชาชัยคือเส้นเส้นนี้นะครับ
ครับ หน้าหน้าหน้าหอโบราณคดีครับ
ใช่ ยาวไปจนถึงสวนเพชรบุระนะครับ
ครับ
แล้วไปถึงสี่แยกไปรษณีย์เลี้ยวขวาไปวัดมหาธาตุ
ครับ
นั่นเป็นจุดที่สอง
ครับ
จุดที่สองก็จะมีอัศจรรย์มีอะไรวางตั้งให้หมดเลยนะครับ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับ